เมดูซ่าไม่ผิดตอนที่ 1 ซานฟรานซิสโกเป็นเมืองที่มีประชากรหนาแน่นเป็นอันดับสองของสหรัฐอเมริกา แต่ค่ำคืนนี้ผู้คนบางตาต่างจากปกติ อาจเป็นเพราะนี่เป็นวันพุธกลางสัปดาห์ที่แสนน่าเบื่อก็ได้ละมั้ง ผู้คนจึงเลือกขลุกตัวอยู่ในบ้านดูหนังผ่านสตรีมมิ่งมากกว่า เมดดี้เดินฮัมเพลงฝ่าความเย็นกลับบ้านอย่างอารมณ์ดี เธอชอบเวลาที่ได้ครอบครองถนนสายนี้เพียงคนเดียว ไม่ต้องคอยหลบหลีกคนที่เดินสวนให้ขัดใจเล่น เธอแหงนหน้ามองท้องฟ้าสีน้ำหมึกยามค่ำคืน ดื่มด่ำกับแสงระยิบระยับจากดาวนับล้านดวง ตุบ โอ๊ย โอ๊ยอย่างนั้นเหรอ สาบานว่านี่ไม่ใช่สำเนียงและเสียงของเมดดี้ และคนท้องถิ่นก็ไม่น่าจะมีใครโอดร้องด้วยความเจ็บปวดเป็นคำว่าโอ๊ยหรอกนะ นับว่าเป็นสิ่งใหม่ที่เรียกร้องให้หูของเมดดี้กระดิกอย่างสนอกสนใจ ปกติจะได้ยินแต่ ouch ตอนคนอุทานเวลาเจ็บตัว หรือไม่ก็ fuck เป็นคำหยาบคายไปเลย โอ๊ย I'm sorry ค่ะ ขอโทษค่ะ ขอโทษ I'm sorry เมดดี้ยืนนิ่งไม่ไหวติง แม้จะเป็นคนโดนชน แต่แรงเบาหวิวนั่นก็ไม่ได้ร้ายแรงมากจนทำให้ล้มหน้าทิ่ม แต่ถ้าเป็นกระเป๋าเดินทางใบยักษ์ข้างตัวผู้หญิงคนนี้ก็ไม่แน่ เธอใช้สายตาคอยลอบสังเกตบุคคลที่เคลื่อนไหวตรงหน้าอย่างลุกลี้ลุกลน สาวร่างบางที่ดูแล้วน่าจะมีความสูงมากกว่าเธอนิดหน่อย สวมแจ็คเก็ตสีขาวหนาเตอะ กำลังก้มเก็บโทรศัพท์ พร้อมทั้งบ่นงึมงำอะไรสักอย่างที่เธอไม่สามารถเข้าใจได้ หน้าจอโทรศัพท์เปิดแผนที่สถานที่หนึ่งค้างไว้อยู่ ขอโทษนะคะ คุณเจ็บตรงไหนหรือเปล่า ฉันนี่ซุ่มซ่ามชะมัดเลย มัวแต่ก้มดูแผนที่จนลืมดูทางรอบๆ คุณไม่เป็นอะไรใช่ไหมคะ สีหน้าคุณดูไม่ดีเลย โกรธหรือเปล่า ต้องขอโทษจริงๆนะคะ สำเนียงภาษาอังกฤษแปลกๆ ซึ่งเมดดี้เดาว่านี่น่าจะไม่ใช่คนท้องถิ่น ไม่เป็นไร ฉันโอเคดี เมดดี้ชิงพูดขึ้นมาก่อนที่สาวร่างบางตรงหน้าจะร้อนรนจนตีความไปอีกแบบ พอได้ยินคำตอบแสนโล่งใจ ใบหน้าเจื่อนที่ผสมความกังวลเปลี่ยนเป็นยิ้มกว้างอย่างโล่งอก ตรงนั้นน่ะ เดินไปอีก2บล็อกเลี้ยวซ้าย เดินอีกไม่เกิน 29 ก็น่าจะถึงพอดีนะ สาวร่างบางเลิกคิ้วอย่างไม่เข้าใจในสิ่งที่เมดดี้พูดออกมา ทำให้เจ้าตัวต้องแสดงความมีน้ำใจเพิ่มขึ้นอีกนิด โดยการชี้ไปยังหน้าจอโทรศัพท์ ฉันหมายถึงเบเกอรี่น่ะ เดินไปอีกนิดเดียวก็ถึง อ้อ แต่ตอนนี้ร้านปิดแล้วนะ เมดดี้ลาสาวร่างบางแสนซุ่มซ่ามไว้เพียงเท่านั้น และก้าวเดินอย่างเงียบๆจนถึงบ้านตัวเอง เมดดี้ยืนจ้องบานประตูบ้านตัวเองอย่างใช้สมาธิ ก่อนจะก้าวถอยหลังออกมาครึ่งก้าว เหลียวซ้ายแลขวา มองรอบด้านจนแน่ใจว่าไม่มีคนแปลกหน้าเดินตามมา เธอถึงได้โน้มใบหน้าตัวเองไปกระซิบกระซาบบางอย่างกับประตูบ้าน ไม่เกิน2 วินาที เธอก็เข้ามาอยู่ในบ้านอันอบอุ่นเป็นที่เรียบร้อย เทียนหอมเออร์เกรย์ถูกจุดเตรียมไว้อย่างรู้งาน เมดดี้รักกลิ่นที่ทำให้ใจสงบที่สุด อันที่จริงต้องบอกว่าจุดไว้ตลอดเวลาน่าจะถูกต้อง แต่หลังๆมานี้เปลี่ยนไปใช้เครื่องพ่นอโรมาบ่อยกว่า เพราะการจุดเทียนนั้นเสี่ยงกับการทำให้เกิดไฟไหม้ ก็ตั้งแต่อยู่ที่นี่มา บ้านหลังนี้ก็ไหม้ไปแล้วถึง2 ครั้ง การต่อเติมบ้านใหม่แต่ละรอบนั้นไม่สนุกเอาเสียเลย คุณกลับมาเร็วกว่าที่คิดนะครับ คุณพ่อบ้านเดินมารับแจ็คเก็ตตัวเก่งไปแขวนไว้ที่ราวบนผนังอีกด้านอย่างเคยชิน โอลิเวียหนีกลับจากงานเร็วนะนิก แถมยังบ่นเรื่องที่ฉันเล่านิทานให้ลิลลี่ฟังอีก คนเขาอุตส่าห์ไปเลี้ยงลูกให้ พูดดีๆหน่อยก็ไม่ได้ ชิ นิโคลัส หรือเรียกสั้นๆว่านิก เป็นพ่อบ้านอายุ70กว่าปีที่คอยดูแลเมดดี้มาอย่างยาวนานกำลังยืนอมยิ้ม คุณกวนประสาทเธอก่อนหรือเปล่าล่ะครับ โอ้ ตายละ นั่นผมพูดว่ากลัวหรอกเหรอ เมดดี้ตวัดสายตาเขียวปัดมาหาคุณพ่อบ้าน แต่แฝงไปด้วยความไม่จริงจัง <laughs> ผมแค่ล้อเล่นครับ ให้ตายเถอะนอกจากลิลลี่แล้วก็ไม่เห็นมีใครอยู่ข้างฉันสักคน นิกก็ด้วย ดูแลกันมาตั้งนานดันเชียร์คนอื่นออกหน้าออกตา เมดดี้มุ่ยหน้าแต่ก็ยอมหยิบถ้วยน้ำอุ่นที่นิกยื่นให้ขึ้นจิบ ก็คุณโอลิเวียเป็นถึงดาราดังเชียวนะครับ ไม่รู้ไม่ชี้ไม่ฟังแล้ว กู๊ดไนท์ค่ะนิก เมดดี้โบกมือหมุนตัวเดินขึ้นไปชั้นสองยังห้องนอนของตัวเอง เธอวิ่งเล่นกับลิลลี่ตั้งแต่ตอนเย็น เรียกได้ว่าสูบแรงไปจนหมดตัว แต่แปลกดีที่หัวใจกลับฟูฟ่อง ราวกับได้ชาร์จแบตเต็มเปี่ยม เมดดี้ทิ้งตัวหลับไปบนเตียงนอนนุ่ม พร้อมใบหน้าเคลือบรอยยิ้ม ภายในวิหารแห่งหนึ่ง มีหญิงสาวกำลังถูกร่างกำยำของชายร่างใหญ่ตรึงแขนไปกับพื้น เสียงกรีดร้องขอความช่วยเหลือไม่เป็นผล พละกำลังอันเหลือล้นทำให้เธอไม่สามารถหนีรอดไปได้ โพไซดอนซุกไซ้ไปตามเนื้อตัวอย่างหลงใหล กลิ่นหอมจากกายสาวยิ่งทำให้อยากรีบครอบครองเรือนร่างสมบูรณ์แบบนี้ ข้าจะทำให้เจ้ามีความสุขที่สุดเมดูซ่าที่รัก เทพเจ้าแห่งท้องทะเลยินยอมให้กามราคะมอมเมา ลงมือปู้ยี่ปู้ยำสนองตัณหาตัวเองจนสุขสม สุดท้ายแล้วร่างอันงดงามบริสุทธิ์ผุดผ่องที่หวงแหนมาทั้งชีวิตของเมดูซ่าต้องแปดเปื้อนไปด้วยความโสมม น่าสะอิดสะเอียน หนำซ้ำยังเกิดขึ้นต่อหน้ารูปปั้นของเทพีอาธีนาผู้ซึ่งเป็นคนสนิทคอยอยู่เคียงข้างกัน ทางเดินข้างรูปปั้นปรากฏร่างสะโอดสะองของเทพีอาธีนาตัวจริงที่กำลังย่างก้าวเข้ามาดูซากความโสโครก ใบหน้าโศกเศร้า น้ำตารื้นจวนจะไหลออกเป็นทาง สี่ห้องหัวใจที่คิดว่าจะมอบให้แก่เมดูซ่า เจ็บปวดราวกับถูกมีดดาบเป็นพันเล่ม ฟันทิ้งจนไม่เหลือชิ้นดี เลว เลวทั้งคู่ โพไซดอนกล้าดีอย่างไร อาธีน่ากรีดร้องกู่ก้องด้วยความโกรธจนวิหารทั้งหลังสั่นสะเทือน เศษหินดินทรายปลิวว่อน ท้องฟ้าด้านนอกมืดครึ้ม อากาศแปรปรวนคล้ายกับความรู้สึกด้านในที่ตีรวนจนยากจะอธิบาย เจ้าทำกับข้าเช่นนี้ได้อย่างไรเมดูซ่า ไหนว่าจะถือครองพรหมจรรย์ด้วยกันตลอดไป เจ้ามันคนโกหก หากอาธีน่าเปิดแง้มหัวใจดูสักนิด ก็จะมองเห็นความเจ็บปวดที่กำลังเล่นงานเมดูซ่าอย่างร้ายกาจอยู่เช่นกัน คุณค่าของสาวงามถูกขยี้จนป่นปี้ หากตายเสียได้ตอนนี้เมดูซ่าก็อยากจะทำ เธอไม่อาจทนอยู่ในสภาพนี้ต่อไป เจ็บปวดทางกายไม่นานก็หาย แต่แผลเป็นที่กรีดลึกทะลุในใจ มองไม่เห็นหนทางรักษาเลย เสียงระเบิดกึกก้องกัมปนาท เทพเจ้าแห่งท้องทะเลพลาดท่าถูกลูกไฟจากปลายหอกอาวุธคู่ใจของอาธีน่าสาดเข้าอย่างไม่ยั้งมือ ร่างกำยำถูกอัดเข้ากำแพง ถึงแม้จะยกตรีศูลขึ้นมาป้องกันได้ทัน แต่ก็มิอาจต้านทานแรงโกรธเกรี้ยวที่มาพร้อมกับไฟลูกใหญ่ เมื่อใดที่อาธีน่าเกิดอาการขุ่นเคืองใจอย่างรุนแรง เมื่อนั้นอานุภาพความโกรธจะยิ่งเพิ่มพูนทวีคูณ เทพีสาวที่เคยแสดงความอบอ้อมอารี พลิกโฉมจากหน้ามือเป็นหลังเท้า อาธีน่าดีดตัวลอยเคว้งคว้างอยู่ในอากาศ ดวงตาแดงก่ำ ร่ายคำสาปด้วยน้ำเสียงปวดหูชวนคลื่นไส้ ลมพายุขนาดย่อม พัดหมุนวนสิ่งของในวิหาร กระจัดกระจายแตกเป็นเสี่ยง อาธีน่าหยุดเดี๋ยวนี้ อย่าคิดทำอะไรที่เจ้าจะต้องเสียใจภายหลังข้าขอเตือน โพไซดอนเปล่งเสียงเตือนสติ แต่กลับโดนฟาดให้ไปอยู่อีกฝั่ง แน่นอนว่าพลังทำลายล้างเพียงเท่านี้มิอาจทำอะไรเทพเจ้าแห่งท้องทะเลได้ บทลงโทษแสนสาหัสจึงตกเป็นของเมดูซ่าหญิงงามเพียงผู้เดียว หากความงามของหญิงสาวผู้นี้คอยกระตุ้นความกระหายของผู้พบเห็นนัก ก็จงอยู่กับความน่าเกลียดชังตลอดกาลไปเลยแล้วกัน สิ้นคำต่อว่า เมดูซ่าถูกลำแสงเย็นวาบฉาบไปทั่วทั้งกาย ความเจ็บปวดคืบคลานไปทุกอณูรูขุมขน เธอโดนคำสาปร้ายเล่นงานอย่างทุรนทุราย เสียงร้องปานจะขาดใจก็มิอาจเรียกร้องให้คนสนิทใกล้ชิดมองเห็นความสงสาร อาธีน่ามองดูผลงานตัวเองอย่างเลือดเย็น ผิวนุ่มนวลที่ตนเองชอบสัมผัส แปรเปลี่ยนเป็นสีเทาอมม่วง เส้นเลือดปูดโปนเป็นหย่อม เส้นผมสวยดุจไหมทองคำที่ชอบอาสาหวีให้ก่อนนอน ค่อยๆกลายเป็นงูตัวเล็กตัวน้อย ชวนขนลุกจนครบทุกเส้น ข้าเกลียดเจ้าเมดูซ่า หยาดน้ำตาเม็ดโตหยดลงพื้น อาธีน่าหมุนตัวออกจากวิหารอย่างไม่คิดเหลียวหลัง
เมดดี้ เมดดี้ เฮ้ ตื่นเร็วครับ
นิโคลัสเขย่าร่างบางที่กำลังถูกฝันร้ายเล่นงานอย่างหนักหน่วง เมดดี้กรีดร้องสะดุ้งลืมตาตื่นอย่างเหนื่อยหอบ ก้อนเนื้อในอกเต้นแรงจนเจ็บแปลบ นิก เมดดี้รีบลุกขึ้นไปกอดรับความอบอุ่นจากชายสูงอายุที่ยินดีจะเข้ามาปลอบทุกครั้งที่เธอเกิดฝันร้าย
นี่ตี 5แล้ว ผมลงไปเอาโกโก้อุ่นมาให้ดีกว่า อยู่กับเจ้ามูสไปก่อนนะครับ เจ้านั่นน่ะเป็นห่วงคุณใช่เล่น ตะกายประตูจะเปิดห้องจนเป็นรอยไปหมด
นิโคลัสเอ่ยด้วยน้ำเสียงอยากปลอบใจ รอยยิ้มแฝงความใจดีทำให้เมดดี้อุ่นใจเสมอ เจ้ามูสแมวดำสุดหล่อนี่ก็เหมือนกัน แสนขี้อ้อน มูสมักจะเข้ามาคลอเคลียเวลาที่อยากปลอบใจ แล้วยิ่งเวลาไม่สบาย ก็คือเสนอตัวเป็นพยาบาลนอนเฝ้าไข้ให้ทั้งวัน